ของข้าอย่างมาน้อยเดียว ครับแล้วอีกหลายกลุ่มครับเนาะมานี่เนาะผมว่าเป็นกลุ่มไหนเนาะกลุ่มไหนพ้องเนาะแต่ผมมีใจนะที่ว่าเพิ่นมารวมกลุ่มกันครับเนาะวันนี้เขามีแจกให้หัวใจเป็นสีเขียวครับเนาะ
บัดนี้อยู่ไกล
น้ำตกมณฑาธารนะครับ ก็ยินดีต้อนรับพวกน้องๆนะครับจิตอาสาทุกท่านนะครับผม วันนี้เรามีเป้าหมายเดียวกันนะครับ เราจะมาช่วยกัน ปลูกป่าครับปลูกสีเขียวครับ สิ่งที่ขาดไปนะครับผมครับ รู้สึกว่าจะมาหลากหลายหลายปีครับเนาะรู้สึกว่ามีผู้หลักใหญ่ผู้ใจดี เยอะเลย พร้อมยังครับ โอเคครับ ถ้าผืนป่าแสนกว้างใหญ่ไร้ภัยพาน คงสำราญทุกถิ่นมีป่าเขา มีแหล่งน้ำมีสัตว์ป่าอยู่กับเรา ผืนลำเนาคงมีสุขทุกทั่วไทย ครับ ก็ยินดีต้อนรับพวกน้อง ที่มีจิตอาสาใจรักป่าครับผมครับ วันนี้เรามาพร้อมหน้าพร้อมตากันครับ มากันหลากหลายครับ มีทั้งรุ่นเล็กรุ่นใหญ่รุ่นสอครับเนาะ แต่ไม่ต้องกลัวครับวันนี้ เราเตรียมพื้นที่ไว้ให้น้องๆให้ทุกๆคนครับไม่ต้องลู่กันครับ รับรองครับ มีต้นไม้ให้พร้อม ครับเนาะ ครูเบลครับอันดับแรกอยากจะเชิญ หัวหน้าอำพรครับหัวหน้าอุทยานแห่งชาตินะครับผมได้มากล่าวอย่างเล็กๆน้อยๆนะครับเนาะ เราจะให้ปุยครับท่านอำพรปานมงคลครับผม
ฮัลโหล ครับก็สวัสดีทุกคนนะครับ <coughs> ก็ยินดีต้อนรับนะครับเข้าอุทยานแห่งชาติดอยสุเทพปุยนะครับ วันนี้ก็ดีใจนะครับที่พวกเรา จะมาช่วยกันนะครับในเรื่องของการปลูกป่านะครับ ก็วันนี้ก็เราก็จะปลูกป่าใกล้ๆนะครับไม่ไกลมากนะครับก็อยากให้น้องๆนะครับ ครับอยากให้น้องๆนักจิตอาสานะครับก็ มีข้อควรพึงระวังอยู่3เรื่องนะครับ เรื่องแรกนะครับกล้าไม้ที่เตรียมเอาไว้นะครับก็อยู่ตรงนั้นนะครับ ซึ่งเราจะต้อง หิ้วมันไปสู่จุดที่เรา ปลูกนะครับ วิธีการปลูกนะครับน้องก็บีบถุงดำนิดนึงนะครับแต่ไม่ต้องบีบแรงมากบีบเพื่อที่จะให้ดินมันติดกันนะครับ ประเด็นที่2ก็คือขุดหลุมนะครับ ขุดหลุมให้ลึกพอสมควรลึกกว่าถุงดำนะครับเวลาปลูก จะต้องเอาถุงดำออกนะครับโดยฉีกถุงดำออกนะครับ อย่าลืมนะครับต้องฉีกถุงดำออกนะครับเสร็จแล้วก็ดินนะครับที่เป็นหลุมนะครับก็ กบลงไปนะครับ แล้วก็เหยียบมันด้วยนะครับ เพื่อให้ดินแน่นนะครับ เพื่อที่จะรากของมันจะได้สามารถที่จะชอนไชในดินต่อไปนะครับ ถุงดำนะครับ ก็จะต้องเก็บออกจากพื้นที่ด้วยนะครับ รวมทั้งขยะนะครับที่พวกเราจะนำเข้าไปอย่างเช่น ถุงพลาสติกนะครับ ขวดน้ำนะครับ แล้วก็ขอบของขวดน้ำนะครับ กรุณาเก็บด้วยนะครับผม ส่วนการเข้าไปนะครับก็มีรายละเอียดเดี๋ยวทาง เจ้าหน้าที่ก็จะแนะนำให้นะครับ ในงานนี้นะครับต้องช่วยกันนะครับ เพราะว่าทางที่เข้าไปค่อนข้างลำบากนะครับ เพราะฉะนั้นต้องช่วยกันดูแลซึ่งกันและกันนะครับ แล้วก็ ดูน้องๆด้วยนะครับ ที่เป็นผู้หญิงนะครับ ช่วยกันดูนะครับ เส้นทางที่เดินเข้าไปก็เป็นหินลื่นพอสมควรนะครับ ยังไงก็ ทำงานด้วยความระมัดระวังด้วยนะครับ คง นำเรียนพวกเราเพียงแค่นี้นะครับ เพราะต้องรีบเข้าไปทำนะครับ เดี๋ยวฝนจะตกนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับผมครับตรงนี้แขกผู้ใหญ่ใจดีอีกหนึ่งท่านนะครับขอเชิญท่านประธานเครือข่าย ตามรอยในหลวงครับได้มาอู้อย่างกับน้องๆ
ขอเชิญโกบวยค่ะ
ครับขอเชิญ
น้องๆทุกคนนะครับ วันนี้เรามา ปลูกป่านะครับ ก็ ด้วยเจ้าภาพวันนี้ก็เป็นกลุ่มพลังใจทำดีเพื่อชาตินะครับ ในนามของเครือข่ายตามรอยในหลวงก็ยินดีที่จะเข้ามาเป็นพี่เลี้ยงแล้วก็สนับสนุนนะครับ คือหมู่เฮามาทำก็ ยินดีต้อนรับแล้วก็ดีใจครับที่เยาวชนมาเยอะครับ เพราะว่าตามคอนเซปต์ของเครือข่ายในหลวงเราก็อยากจะให้เยาวชนใฝ่ใจสิ่งแวดล้อมนะครับให้น้อยเราจะได้รักและห่วงแหน แล้วก็ปกป้อง อันสมบัติของชาติต่อไป ดังนั้นเนี่ยในวันนี้เนี่ย ก็ขอให้ทุกคนเนี่ยมาทำงานกันอย่างสนุกสนานนะครับ แล้วก็ได้ศึกษาไปโดยว่าจะได้รู้ว่าธรรมชาติมันเป็นจะใดเราควรจะฮักและก็ห่วงแหนมันอย่างใดนะครับ ก็วันนี้ก็ยินดีต้อนรับแล้วก็ขอให้ทุกคน ปลูกป่ากันอย่างมีความสุขนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณกบวยค่ะ
ขอบคุณคุณบ๊วยครับผมก็อีกท่านหนึ่งนะครับก็คงขาดไปไม่ได้เลยครับเนาะ ท่านประธานกลุ่มพลังใจจิตอาสาทำดีเพื่อชาตินะครับคุณเกียร์คุณเกียร์แม่ครับถ้าบ่มีกับจะให้ตัวแทนนะครับจะมอบให้ตัวแทนนะครับ
เกีย
เนาะ
ค่ะสวัสดีค่ะ พวกเราสังเกตนะคะเรามีกลุ่มทั้งหมดคือกลุ่มแยกกันให้ดีนะลูกทั้งหลังนะคะนั่นเป็นกลุ่มที่หนึ่งนะคะนี่คือกลุ่มที่สองและนี่คือกลุ่มที่สาม และตรงนี้ก็คือกลุ่มที่สี่นะลูกนะครูขอพูดกลุ่มนี้ก่อนเลยกลุ่มที่สี่นี้จะเป็นกลุ่มที่จะมีเด็กเล็กๆเยอะๆแล้วจริงๆแล้วจะเป็นกลุ่มสวแปลว่าสูงอายุถ้าตัวเองไม่สูงอายุตัวเองไปหาที่กลุ่มอื่นอยู่เลย อ่ะไปเร็วลุกเลยค่ะลุกเลยถ้าไม่ค่ะ ก็ไปลุกไปแจมกลุ่มอื่นนะคะไป กลุ่มนี้จะเหลือแต่กลุ่มสวแล้วก็กลุ่มเด็กซึ่งในการปลูกของเราจะแยกที่กันนะคะ โดยที่กลุ่มสวและกลุ่มเด็กเนี่ยจะมีหน้าที่ในการปลูก อยู่แถวๆนี้ไม่ต้องลงไปในฝายเพราะว่าสำรวจมาแล้วฝายตอนนี้อันตรายมากนะคะมีลื่นเพราะฉะนั้นแล้วอย่าเสี่ยงเลยดีกว่าใครผู้ปกครองที่นำมาเด็กๆมาอยู่กับลูกนะคะแล้วก็ปลูกแถวนี้เดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่ ที่จะดูแล การปลูกของลูกตรงนี้นะคะกลุ่มที่3กลุ่มที่2และกลุ่มที่1จะมีอุปกรณ์ได้แก่ขอบอกก็คือ จอบ <laughs> และต้นไม้ นะคะ จอบขอให้นั่นเป็นหน้าที่ของผู้ชายเนาะแต่ถ้าตัวเองไม่ไหวก็ลองให้ผู้หญิงเขาก็ได้แต่จริงๆแล้วเนี่ยฝนแบบนี้นะคะขุดง่ายอยู่อย่างที่บอกเมื่อกี้นะคะขุด ต้นไม้แต่ละต้นเนี่ยถุงจะประมาณขนาดนี้เราก็จะให้ประมาณสักฝ่านิ้วหนึ่งเนี่ยรอบวงเขาแล้วก็ลึกไม่มากไม่ต้องหลุดเลยประมาณสัก3 หนก็ถึงแล้วนะคะ ให้มันเลยขอบถุงดำไปนิดเดียวเองแค่นั้นเองนะคะไม่ต้องหลงไม่งั้นหายใจไม่ต้นไม้หายใจไม่ออกอีกนะคะแล้วก็ <clears throat> อย่าลืมเก็บถุงดำ ที่มากับถุงต้นมันต้นแม่มันนะเอามาด้วยอย่าทิ้งขยะไว้ในป่านะคะ ที่เหลือก็คือว่าเรื่องของความปลอดภัยนะดูแลกันให้ดีนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะมี ค่ะเดี๋ยวจะมีฉีดยากันยุงฉีดอย่าประมาทนะลูกนะช่วงนี้มาลาเรียกำลังระบาดด้วย แล้วก็ ฝนถ้ามีฝนตกมีเสื้อกันหนาวเสื้อกันฝนแจกให้แต่ว่าไม่น่าคงไม่น่าจะต้องแล้วค่ะน้ำต่างๆนานาเดี๋ยวจะขนขึ้นไปให้เดี๋ยวเราจะมีการแยกกัน ในแต่ละกลุ่ม1 2 3เนี่ยจะมีรถแยกต่างหากไปแล้วก็มีเจ้าหน้าที่คุ้มไปด้วยค่ะเชิญเจ้าหน้าที่เราประจำ
ครับขอบคุณครับเอาเดี๋ยวครับขออันดับไปขอเชิญเจ้าหน้าที่ครับผมครับขอเชิญหัวหน้ากลุ่มเจ้าหน้าที่อุทยานครับผมครับ
ขอเจ้าหน้าที่ดูแลกลุ่มค่ะ
นั่งในกันนะฮะเนาะอปทีปขอโชว์ตัวหน่อย ครับ วันนี้นะครับน้องๆนะบอกฟังนะเดี๋ยวเอาขึ้นดอยเด้อนะ
ค่ะหัวหน้าทีมค่ะเชิญค่ะเชิญค่ะประเภท
เดี๋ยวบอกฟัง น้องๆครับอันนี้เนาะครับอันนี้กับป้าทิพย์ครับเนาะเป็นเจ้าหน้าที่น้ำตกบนทาทานเนาะ
ค่ะ กลุ่มที่หนึ่ง ค่ะนี่คือหัวหน้าเจ้าหน้าที่ของอุทยานนะคะ
เนาะ ป้าก็นี่จะพาไปครับเนาะ
จงเชื่อฟังเอาแยกไปเลยค่ะ
ครับป้าจะพาไปเนาะไปปลูกครับเนาะไปปลูกตรงนู้นเด้อนะป้าทิพย์เอาตาเนาะไปเดี๋ยวก่อนเนาะ
แยกไปเลยแยกไปอยู่กับเด็ก ลงไปยืนกระถางยังไหมคะลงไปยืนกับเด็กนะคะ
เชิญทีมสองครับ สนิทหนึ่ง หัวหน้าชิดสามหัวหน้าชิดสาม สามอยู่ตรงนี้ครับเนาะ เดี๋ยวเอา ครับหัวหน้าทีมเชิญตรงนี้ครับผม
ไอ้เมก ไอ้เมก
หัวหน้าสนิทกลุ่มหนึ่ง
แถวหลังไอ้นะดูไม่ออกเลยกลุ่มไหนเป็นกลุ่มไหนอะจัดให้ดีดิ
ครับ อันนี้กลุ่มหนึ่งนะครับผมก็จะเริ่มจากที่ฝาย 15 ถึง 17 ครับเนาะอันนี้ก็ให้พี่สนิทนำทีมเข้าไปครับเนาะครับ เอากลุ่มหนึ่งกลุ่มหนึ่งยกมือขึ้นขอเสียงหน่อยขอยกมือพอละยกมือขึ้น
โอเคค่ะ
มีน้อยเดียวเนาะ ครับ เอาขอยกทุกคนแล้วครับอยากทราบจำนวนครับเนาะ โอเคครับเนาะครับครับเอ้น้อง
เดี๋ยวช่วง
เอนะเดี๋ยวจะได้ก็ให้พี่สนิทนะครับเป็นคนดูแลนะครับปาเข้าพื้นที่นะครับเนาะ
อยู่ตรงนี้ค่ะ
เพราะว่าเปิดชำนาญพื้นที่ครับเนาะเอากลุ่มสองครับ
โอเค พร้อม
เอายกมือนะครับกลุ่มสองยกมือหน่อยครับ อย่างน้อยเดี๋ยว ยกมือหน่อยเอาขอเสียงหน่อย โอเคอีกอ่ะอันนี้ก็พี่จรัสนะครับเนาะครับน้องตีเนาะจะพาเข้าพื้นที่ครับเนาะครับเนาะมีอย่างก็ให้ถามพี่ครับแล้วก็พี่เอ็มเนาะครับพี่เอ็มตัวเนาะแล้วก็ กลุ่มแรกก็จะมี หัวหน้าสนิทเนาะนำทีมแล้วก็มีพี่มีครูเบลเนาะกลุ่มสองก็มีพี่เอ็มนะครับของไอ้กลุ่มพลังเครือข่ายครับกลุ่มสามครับ
นั่งลง
ของหัวหน้าชิด ครับ ของหัวหน้าชิดแล้วก็กับพี่ต้นนะครับเนาะครับกับพี่ต้นได้เอากลุ่มสามครับขอเสียงหน่อยขอเสียงหน่อย โอ้มาคนเดียวแล้วแต่นะมาร้อยเสียงออกคนเดียว
ไม่ใช่ กลุ่มหนึ่งไม่รู้เรื่องเลยอะเร็วไปทางโน้นขยับไปค่ะน้องที่ยืนนะคะลูกแยกให้ชัดๆหน่อยไหมคะมองเนี่ยมองไม่เห็นเลยอะ แล้วก็นั่งลงได้แล้วเดี๋ยวยังจะมี
เต็มมือ
เอาลำเนาภัยไกลสังคม มีแดนลื่นลมแสนชื่นชมมีเสรี
ตัวเลยครับ
ไรทุกสนุกสนานสำราญกันได้เต็มที่ พวกเราชาวถิ่นนี้ล้วนมีไมตรีต่อกัน
เย้
โอ้ขอบคุณค่ะ
อ้าวตบมือให้ตัวเองหน่อยครับขอบคุณครับ
โอเคทุกคนนั่งลงค่ะเดี๋ยวจะมี
นั่งลง
คาถาศักดิ์สิทธิ์ได้พูดกันหน่อย
หัวหน้าสนิทกับของครูเบลครับเนาะตรงนี้เนาะ
ขอเวลา5 นาทีนะคะ
ได้ครับผม
ค่ะเด็กๆ